ผมใส่นะครับบันไดข้างของ Jungle สี่คูณสี่ นะครับ เขาบอกว่าแข็งแรงจนสามารถที่จะเอา High Lift Jack ยัดขึ้นไป ได้มาลองวันนี้จะ service ล้อหน้าหน่อยนะครับเนี่ยผมก็ ใส่เข้าไปตรงไหนนะตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ ในต่างประเทศอันนี้เขาเรียกว่า Rock Slider Step ก็เหมือนกับหิน ลื่นได้แล้วก็เป็นบันไดด้วย นะครับ ขึ้นนะ high lift jack ก็ต้องระวัง นะครับบอกว่ายกสองล้อได้เลยนะ ล้อทั้งสองเกือบลอยแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปดูว่า หินหนุน มันจะเลื่อนไหม อ่ะลองดูอ่ะ อย่าให้ค้างเข้าไป ดูครับ ล้อหน้าลอยแล้วนะครับ นี่ครับ ล้อหน้าลอยเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็พูดได้ง่ายบันได ต้องไม่มีสิทธิ์ ไม่เคลื่อนเลยถือว่าแข็งแรง นะครับยกได้ขนาดนี้ปกติถ้ายกขนาดนี้นะครับถ้าเป็นบันไดหรืออยากเข้าใกล้ high lift jack มันจะเลื่อน นะถ้าเป็นพวกของบางๆบอบๆบางๆเนี่ยตรงนี้จะเลื่อนละ นะครับแล้วมันจะไปชิดไปชน อันนี้ผมยังไม่เห็นมีส่วนขยับเลยนะ ถือว่า แน่นหนา โอเคเลยทีเดียวนะครับของ Jungle สี่คูณสี่ Rock Slider Step เมืองไทยก็บันไดข้างครับผม